มวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยครับดู เนี่ยครับพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นยุคต้นเนี่ยสวยครับ คือ ลอกเลียนแบบไม่ได้ว่าง่ายเลยครับนี่ครับหนูทองนะครับเนี่ย พวกนี้ครับ เม็ดเขาขุนนะครับพวกเม็ดเขาขุนพวกเนี้ยนี่ผงพุทธคุณคราบดินนะครับสีส้มเนี่ยครับนี่ครับสวยนะครับ เนี่ยสวยจริงๆครับ สวยจริงๆนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ บารมีของพ่อครับ นี่ครับสวยครับ โอ้สวยครับดูครับ ครับผงพุทธคุณทั้งห้านะครับเป็นก้อนแข็งหมดแล้วครับแล้วก็เม็ดแร่หินหินศักดิ์สิทธิ์นะครับดูครับ สวยๆนะครับดูครับ ดูครับ เนี่ยสวยๆเลยครับ คราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับสวย องค์นี้ คราบน้ำอ้อยเยอะมากครับเพราะสมัยก่อนใช้น้ำอ้อยเยอะเพราะพระเนื้อเพราะพระเขาใช้ เนื้อเขาละเอียดมากครับนะครับ ดูครับนุ่มนวลมากครับ สวยมากครับดู นี่คือด้านหลังนะครับ นะครับด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับดูแขนซ้ายนะครับ ดูแขนซ้ายครับ เนี่ยแขนซ้ายจะเป็นอย่างนี้นะครับ แขนซ้ายนี่นะครับสวยๆครับดูครับเม็ดเขียวสวยมากครับ สวยจริงๆครับนี่คือ ยุคต้นนะครับโอ้โหข้างหลังก็สวยครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหแร่เหล็กไหลสวยมากครับนี่ด้านหลังครับ สวยมากครับนี่คือด้านหลังนะครับโอ้โหขึ้นเงาครับ เขาขึ้นเงาเงาอย่างนี้ครับแร่เหล็กไหลครับ นี่จะออกเขียวด้วยครับเนี่ย จะเป็นแร่เหล็กไหลโกดปีแล้วเนี่ยครับแต่เหล็กไหลผงไพดำนะครับดูอันนี้ครับ โอ้นี่ก็สวยครับ สวยทั้งนั้นเลยครับ ดูครับโอ้เม็ดเขียวเม็ดอะไรขึ้นเต็มไปหมดเลยครับดูครับทองก็มีครับเนี่ยทองเลย พวกนี้ก็ทองนะครับเนี่ยดูครับ นี่แหละครับของของของศักดิ์สิทธิ์ต้องเป็นอย่างนี้นะครับหาดูยากนะครับ นะครับผมถึงยอม หาลงกล้องลงทุนนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ชมนะครับว่าของแท้เป็นยังไงให้เรียนรู้ด้วยกันนะครับเราเอาแค่เนื้อเอาแค่มวลสารพอครับ เราจะได้ดูแท้ของแท้ๆเป็นยังไงนะครับนะครับนี่แหละครับ ดูครับ ดูครับเม็ดหยกเม็ดหยกโอ้โหสวยครับดูครับเม็ดเขียวครับสวยมากเลยครับดูเดี๋ยวผมปรับตรงนี้ครับ ปรับนะครับ โอ้โหดูครับ ดูครับสวยมากครับดูครับ เนี่ยสวยไหมครับนี่ครับดู เม็ดเขียวเม็ดอะไรครับดู ดูครับสวยๆหมดเลยครับ ดูครับเนี่ยดูครับสวยไหมครับดู ดูครับ ผมพุทธคุณทั้งห้าเม็ดเขาคุณนะครับดูครับนี่มีทองนะครับ เห็นชัดชัดเจนอย่างนี้นะครับ นี่ครับนี่คือพระสมเด็จยุคต้นนะครับยุคต้นนะครับ บล็อกชาวบ้านนะครับ บล็อกชาวบ้าน ท่านทำแจกเลยนะครับ ท่านทำแจกเลยในยุคนั้นท่านทำเสร็จแล้วก็แจกนะครับ แจกชาวบ้านนะครับทำให้เป็นบล็อกชาวบ้านนะครับ ดูครับสวยไหมครับเม็ดแร่สวยมากครับดู นะครับเศษใบเศษไม้เศษธูปยังอยู่ครับเนี่ยเศษไม้ ดูครับเศษไม้นะครับดู อยู่ครบเลยครับสวยมากครับสวยจริงๆนะครับ แดงๆขึ้นสวยนะครับพวกนี้ นี่ครับขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับ นะครับ นะครับโอ้โหนี่ครับดู สวยมาก ดูครับ นี่คือแร่เหล็กไหลนะครับแต่เจอคราบน้ำคราบน้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อยเคี่ยวทับอีกทีหนึ่งครับเกิดเป็นสีนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูครับ นะครับเห็นไหมครับขึ้นเงาเลยครับเงานี่คือเงาแขนคราบแขนไซนะครับคราบแขนไซนะครับ นะครับ คราบแขนไซนะครับ แร่เหล็กไหลนะครับดูเม็ดเขียวครับเต็มเลยครับ ดูเม็ดเขียวครับ ดูเม็ดเขียวเยอะมากครับ สวยมากครับเนี่ยพระสมเด็จยุคต้นเนี่ยสวยจริงๆครับสวยมากครับ ถ้าถูกใจกดติดตามเยอะๆนะครับผมจะเอา ต่อไปผมจะเอาพิมพ์ของลุงพุทธลงนะครับลุงพุทธที่มีมี มีแคนไซต์เยอะๆมีมวลสารเยอะๆครับดูครับสวยมากครับดูครับ ดูครับสวยจริงๆครับ นี่ครับกดติดตามเยอะๆนะครับ นี่พระยุคต้นสมเด็จวัดระฆังนะครับ นะครับครับน้ำอ้อยน้ำอ้อยเคี่ยวครบครับ นี่ครับ สวยจริงๆดูครับ คราบแคนไซต์ทับนะครับ คือขยายด้วยทะลุทะลวงนะครับแคนไซต์แทบจะมองไม่เห็นเลยครับเพราะทะลุทะลวงดูครับ ดูคราบน้ำดินคราบน้ำอ้อยคราบน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับครบเลยครับ ดูครับ สวยจริงๆครับดูครับ นะครับสวยสวยมากนะครับ นะครับนี่ครับ โอเคนะครับ นะครับสวยจริงๆนะครับ นี่ครับ ดูครับดูครับดูคราบแคนไซต์ทับดูครับดูครับทั้งแคนไซต์ทั้งคราบน้ำดินศักดิ์สิทธิ์จับเป็นตัวเป็นก้อนเลยนะครับนี่ครับเป็นก้อนเลยครับ เนี่ยเป็นก้อนเลยครับ นะครับ นะครับจับตัวเป็นก้อนเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยแคนไซต์ครับเนี่ยขาวๆแคนไซต์ มาทับอีกทีหนึ่งทับกันอีกทีทับทับกันไปทับกันมานะครับเห็นไหมครับ นะครับเม็ดเขียวนี่ประกายทองนะครับ สวยมากครับ โอ้นี่ไงครับ เม็ดเม็ดแร่ครับ เม็ดแร่เม็ดนี้ดูไปดูมาก็จะเป็นแร่เหล็กไหลนะครับเนี่ยเป็นแร่เหล็กไหล เป็นเหล็กไหลนะครับแต่ว่าแต่ว่าเป็นแร่นะครับเป็นแร่หินนะครับถูกแคนไซต์ทับนะครับ ดูทับ เนี่ยเนี่ยเม็ดผงพุทธคุณทั้งห้าครับพวกนี้ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับ นี่เม็ดเขาคุณนะครับ สวยสวยมากครับ คลิปนี้ ก็จบแค่นี้ครับกดติดตามผมเยอะๆนะครับ ก็ให้ทุกท่านดูแบบสบายๆนะครับดูว่าพระสมเด็จวัดระฆังเป็นยังไงนะครับ ให้ทุกท่านกดติดตามเยอะๆนะครับ นะครับดูด้านข้างครับ ด้านข้างครับเป็นตัดตอกนะครับ ตัดตอกครับเนี่ยพระเขาจะตัดตอกครับดูนี่ ข้างเป็นตัดตอกอย่างนี้นะครับ ตัดตอกนะครับ ครับสวัสดีครับ